อากาศเย็นสบายบรรยากาศโอเค ที่ภูนกเงือกจังหวัดกาญจนบุรี เขื่อนศรีนครินทร์ ราคาไม่แพงครับ คุ้มค่ากับที่ได้มาเที่ยว มีเครื่องเล่นให้เล่นหลายอย่าง เมื่อกี้ผมก็เพิ่งพายเรือมา แล้วก็พาสุนัขมาได้ด้วยพาสุนัขลงเล่นว่ายน้ำได้ แต่ลงเล่นได้ในวันธรรมดานะครับเพราะว่าวันเสาร์ที่นี่เขาแขกเยอะ หมาใหญ่ลงเล่นไม่ได้แต่ลงเล่นได้แต่หมาเล็กแต่วันธรรมดานี่หมาใหญ่ลงได้เลย แต่ก็ต้องควรที่จะเตรียม save เสื้อชูชีพของสุนัขมาด้วย ที่นี่เขาก็มีให้นะแต่ว่าผมกลัวว่าเขาจะไม่มีไซส์ให้ทุกไซส์เพราะหมาที่บ้านมาเรามีหมามาหลายไซส์ เราก็ต้องเตรียมเผื่อไว้ แต่ขนาดไซส์ที่ว่าเตรียมมาเผื่อสุนัขของเราเรายังไม่มั่นใจผมมีความรู้สึกว่าผมไม่มั่นใจเพราะว่าเมื่อกี้ลองปล่อยดูก็ น่าเป็นห่วง เพราะว่า ถึงแม้ว่าสุนัขของเราเคยฝึกว่ายน้ำมาแต่ว่าที่นี่มันเป็น ของจริงอ่ะมันลึก ขนาดผมเองว่ายน้ำเป็น ใส่เสื้อชูชีพ ก็ยังรู้สึกหวั่นๆ แล้วก็มีห่วงยางด้วยห่วงยางเล็กๆซื้อมาสำหรับให้สุนัขนั่นแหละแต่ว่า ขนาดเรามีใช้ด้วยเราก็ยังรู้สึกว่า มันน่ากลัวนะเพราะว่า มันค่อนข้างลึก เรามองไม่เห็น ว่ามันลึกเท่าไหร่อ่ะ แต่รู้สึกว่ามันลึกมากแล้วก็มันก็มีคลื่นค่อนข้างแรง อะไรก็ตามที่มัน save ไว้ได้เราก็ save ไว้ให้มากที่สุด บรรยากาศโดยรวมดีครับดีมากๆน่าเที่ยวอากาศดีที่สุด ก็เดี๋ยวตอน 4 โมงเย็นก็จะมีการ เล่นเครื่องเล่น แล้วก็เดี๋ยวจะพายเรือกันต่อ